ที่สถานธนานุบาลเทศบาลเมืองยโสธรจังหวัดยโสธรและโรงรับจำนำเจริญทรัพย์ยโสธรนายสมเพชรสร้อยสคูรองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรพร้อมด้วยนางวาสนาทองจันทร์พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดยโสธรนายอภิรัตน์ป้องกันในอำเภอเมืองยโสธรนายเทิดศักดิ์ยุพฤทธิ์รองนายกเทศมนตรีเมืองยโสธรและนักธุรกิจภาคเอกชน ได้ร่วมกันมอบเงินสงเคราะห์ช่วยเหลือตามโครงการพม.ไถ่ถอนของรักของหวงคืนให้ผู้ด้อยโอกาสโดยมีผู้ด้อยโอกาสที่ประสบปัญหาทางสังคมและได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 จนต้องนำเครื่องมืออุปกรณ์ในการประกอบอาชีพไปจำนำเพื่อนำเงินมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ซึ่งการไถ่ถอนเครื่องมืออุปกรณ์ให้กับประชาชนนำกลับไปประกอบอาชีพในครั้งนี้จำนวน 18 ราย รายละ 2,000 บาทและภาคเอกชนยังได้ร่วมมอบเครื่องอุปโภคบริโภคและสิ่งของเครื่องใช้ให้แก่ผู้ประสบปัญหาทาง
ข่าวดีท่านสามารถรับชมรายการข่าวรอบรั้วภูธรช่อง 13 สยามไทยทางจอทีวีผ่านกล่องรับสัญญาณจานดาวเทียมดังต่อไปนี้กล่อง PSI หมายเลข 212 กล่อง IPM หมายเลข 115 กล่อง Sunbox หมายเลข 113 กล่อง DTV หมายเลข 79 กล่อง InfoSat Idea Z ไทย Z หมายเลข 114 หรือ 167 กล่อง GMM Z หมายเลข 141 และหน้าจอมือถือสมาร์ทโฟนพิมพ์ 13 Live TV หรือ Facebook ช่อง 13 สยามไทยสถานีข่าวได้ทุกวันอำนวยการผลิตโดยพลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนอภิรัตน์กุลกันชัยควบคุมการผลิตช่อง 13 สยามไทยทีวีเสียงประชาชนตัวจริง